สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะกับช่อง DICKIES Bird นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้สั่งกระเป๋านะครับมาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่ง สั่งมาจากแอปหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ากระเป๋าจะเป็นยังไงนะครับ ข้างในเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าครับ โอเคแกะมาแล้วนะครับ ก็จะเจอนี่เลยครับ เป็นกระเป๋าสะพายนะครับ ข้างเอาไว้สำหรับใส่อุปกรณ์ กล้องแล้วก็จิปาถะได้หลายอย่างนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีป้ายด้วย โอเค เดี๋ยวไป รีวิวตัวข้างในดีกว่าครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นที่เปิดนะครับปึ๊บเข้ามานะครับ ข้างในก็จะเป็น ที่สะพายนะครับ เป็นที่สะพาย ก็ข้างในก็จะเป็นที่ใช้ทั่วไปเลยครับ ก็ น่าจะใส่ได้หลายอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันดูครับว่าจะใส่อะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีที่เปิดนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็ จะเป็นที่ใส่ของ จิปาถะทั่วไปนะครับ นี่โอเคครับ ก็ ใส่ แพ็คนะครับได้หรือเปล่า โอเค ได้พอดีเลยเป๊ะ แล้วก็ โทรศัพท์นะครับ ก็ที่ใส่กล้องนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย power bank แล้วก็หูฟังนะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ใส่ได้แบบว่ากว้างมากเลยนะฮะ ราคานี่แบบ ถูกมากนะครับ หลักร้อยนะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็กระทัดรัดดีครับ แล้วก็เก็บของได้เยอะด้วย ประเด็น ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งลิงก์ไปใต้คลิปนะครับ ก็สามารถซื้อกันได้นะครับ และวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Oh, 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 oh.